เจ็ดวิ
นะครับ ดูมาดนะครับมาดพระเอกครับเป็นแบบนี้นะ
เปิดภาพไปเลย
อันนี้คือมาดครับ
โอ้นี่ได้น้ำมืดเอาไปแช่หน่อย นิ้วน้ำไม่แช่ น้ำไม่แช่กิน
นะครับวันนี้มี
วางไว้ก่อน
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี นะครับ มอบช่วยลุงทำห้องน้ำนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้เป็น คุณแม่จันหยงพิกุลนะครับพันห้าร้อยบาท
ครับ ครับ
คุณแม่จันยงพิกุลนะคะ
ก็ขออนุโมทนากับคุณแม่ตันหยงพิกุลนะครับที่มอบ อ่าปัจจัยในการ ช่วยทำห้องน้ำนะครับที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทผ่านพี่นวัฒน์สุนชาแนลมานะ
สงสัยแม่ตันหยงจะมองเห็นว่าร้านกาแฟใกล้เสร็จแล้ว
ครับ
ครับ
ห้องน้ำไม่นอนต่อไป
ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ตันหยงนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
สาธุด้วยค่ะแม่ตันหยงสาธุค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าบอกกับลุงเมื่อคืนนี้ แต่ลุงไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
เขามาเข้ามาในคอมเมนต์ในในไลฟ์สด
อ่ะ อ่ะช่องป้าป้าอ่านอยู่ป้าอ่านอยู่
ไม่รู้อ่านได้ ไม่รู้ได้อ่านหรือเปล่าไม่รู้
ป้าอ่าน เดี๋ยวฮ่องกงใช่ไหม
อันนี้ที่ผมบอกไว้ว่าเขาจะร่วมสร้างห้องน้ำด้วย
อ๋อที่ที่มาวันแรกใช่ไหม
คุณ คุณแม่จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะ สมรักเผ่าภูรี
อ่าใช่
นะครับสมรักเผ่าภูรีจากฮ่องกงนะครับหนึ่งหมื่นบาท
สำลักคาบุรี ครับ ครับผม
นับดูก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะติดกระเป๋าผม
ก็ขออนุโมทนากับคุณแม่
สมรัก
สมรักเผ่าภูรีนะครับที่มอบ
เผ่า
เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับในการ อาอาจจะเป็นประตูห้องน้ำหรือวงกบห้องน้ำนะครับทั้งหมดสิบห้องเนาะ
ครับ ครับ
ครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผ่านพี่นวัฒน์สุนทรชาแนลมานะครับ
เพราะว่าเห็นบอกลุงพูดว่ายังขาดอีกเยอะพอสมควร
อืม
ครับก็อีกส่วนหนึ่งก็แม่น้อยนิวยอร์กจะมอบให้อีกประมาณ สองหมื่น แต่เดี๋ยวแม่ก็แจ้งมาอีกทีนึง
อ๋อ
นะครับก็คงจะ
แล้วมีอีก
ก็คงจะมีวัสดุอุปกรณ์ที่ที่แข็งแรงขึ้นนะครับถ้างบเราเยอะนะเราจะได้วัสดุอุปกรณ์ที่ทนต่อ การใช้
ครับ
อ่า ก็เรียกว่าอายุการใช้งานเนาะ
ครับ
มันจะได้ยืนยาวนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามเลยด้วยกันในคลิปเนี้ยพอดีคุณต้อม คุณต้อมแกฝากก็คือจะร่วมห้องน้ำด้วยแหละทีเนี้ยเอ่อร่วมน้ำในห้าพันแล้วก็แกอยากจะให้มูลนิธิ
ครับ
ช่วยมูลนิธิที่แบบว่าเอ่อช่วยเกี่ยวกับคน เก็บเก็บศพเก็บอะไรอย่างนี้น่ะ
ก็นี่ไง
เราก็ไปช่วยมูลนิธิ
คุณเลือกคำอาสาอาสา
อ่ะ
วานอนนิวาส
มูลนิธิวานอน
แกเลยอยากรู้ว่า
ของวานอนนิวาส
มูลนิธิอันไหนที่แบบชัวร์ๆหน่อยอะไรพวกนี้น่ะที่แบบ
อ๋อชัวร์ที่ชัวร์
อ่ะชัวร์ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยที่ที่กุลคำแล้วที่เคยไปช่วยเนี่ย
ช่วยทั้งโลงศพทั้งทุกอย่าง
ใช่
อ๋อที่คุณเลือกคำใช่ไหม
ออกให้ฟรีน้ำมันฟรีไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
โอเคโอเคก็คือจะได้บอกแกเดี๋ยวพับพิมพ์ไปบอกแกเพราะแกบอกว่าแกบอกถ้ารู้ชื่อมูลนิธิอะไรแล้วก็ส่งไปให้แก
ครับ
แกจะให้มูลนิธิห้าพันแล้วก็ช่วยลุงทำห้องน้ำนี่ห้าพัน
ครับเป็น
มูลนิธิก็จะเป็นมูลนิธิของอ่า วานอนนิวาสเนาะ
วานอนนิวาสครับ
ประจำกุลคำ
อันนี้จุดประจำกุลคำจุดประจำเนี่ยจะมีท่านเจ้าคุณ
อ่า
วัดกุลคำช่วยสนับสนุนอยู่ส่วนหนึ่งถ้ามีใครไป
ครับ
อืม
ช่วยท่านก็จะเบาลง
ครับ
ครับ
อืมโอเคโอเคจะได้แจ้งจะได้แจ้งเพื่อน
ก็จะมีเกี่ยวกับ อ่าก็แจ้งทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับเกี่ยวกับมูลนิธินะครับที่ ดูแลพื้นที่ตรงนี้ก็ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับจิตอาสาที่แบบเกิดอุบัติเหตุต่างๆเขาจะวิ่งไปทั่วหมดเลย
เจ็บป่วยไม่ว่าจะเจ็บป่วยโทรไปแจ้งรถวิ่งเข้ามาเลยไม่ว่าคนตีกันหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปช่วยหมด
อืม
โอเค
ทุกเรื่องทุกราวที่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ขอให้แจ้งเข้าไป
ครับ
ขนาดแมวติดที่รถตู้ผมวันนั้นเขาก็มา
ก็ยังมา
แต่ เขาไม่สามารถเอาออกได้เพราะมันต้องรื้อรถ
เออ
ก็เลยก็เลยวันนั้นก็ดีมีบุญมันออกมาได้
ครับนั่นแหละเขาช่วยทุกอย่างช่วยทุกอย่าง
นะเขาก็มาดูครับเขาวิ่งมาทันทีเลย
โอเค โอเค
คนคนป่วยอยู่บ้านจะไปโรงพยาบาลไปไม่ไหวโทรแจ้งได้เลย
อืม ติดเตียง ครับ
นะครับ
มูลนิธิ
มูลนิธิวานอนนิวาส
วานอนนิวาส
วานิวาส
จุดกุดเรือคำ
ประจำตำบลอ่าประจำ
มูลนิธิกุดเรือคำ
ครับ
ตำบลกุดเรือคำเป็นหน่วยเป็นหน่วย
อืมอืม
ครับมีรถบริการตลอด
หน่วยประจำ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอเคที่เราไปมอบครั้งก่อนใช่ไหม
ใช่อยู่หน้าเทศบาล
ครับครับ
อ่าโอเค
ครับ
ตอนนี้เราได้นายกท่านใหม่แล้วเป็นท่าน อนุอะไรนะ ยังไม่รู้จักชื่อท่านนายกใหม่เลย
เดี๋ยวจะไปเราต้องไปมอบกระเช้า
รู้รู้จักแต่ว่าชื่อเล่นท่านเป็นท่านนายกก็เรียกว่าท่านนายกคิมหัน
ครับ
นะครับคิมหัน
เราจะต้องไปแสดงความยินดีกับท่านด้วย
อ่า
อาจจะ
เรายังไม่ได้ไปเรา
อ่า
อาจจะหาเวลาเข้าไป
ยังไม่ได้ ครับ
นะครับก็ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นั่นแหละครับ
อ่าโอเค
ครับ
อยากให้ท่านอยู่ช่วยดูแลเนาะถึงไม่ได้เป็นปีนี้สมัยหน้าอาจจะเป็นได้ครับครับ
ครับ เดี๋ยวก็สู้กันต่อไปอีกเราต้องอยู่ทุกฝ่ายอยู่แล้วเรา
ครับสนับสนุนทั้งสองท่านเลยนะ
เราเป็นลูกบ้านของท่าน
ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณแม่อะไรนะเผ่าภูรี
สมรัก
สมรักเผ่าภูรียังรู้ยังกับชื่อนักกีฬาโอลิมปิก
ครับสมรักเผ่าภูรี
ไอ
เนาะ สมรัก
เมื่อกี้ที่เราทำคลิปไป
ครับ
คือป้ายังไม่อ่านไลน์ตอนตอนเช้า
ครับ
ทีเนี้ยอ่านแต่เมื่อคืนเนี้ยแกแกรู้ทำบุญแต่แกยังไม่ได้โอน แล้วก็คุยไปเมื่อกี้เนี้ย คุยเสร็จป้าก็มาก็มาดูไลน์แกได้แกโอนแล้ว
ทำไมแกถึงรู้ถึงเร็วจัง
ฮะ ก็ต้องใส่ <laughs> เอ่อก็เป็นก็เป็นผลสรุปว่าเอ่อร่วมทำบุญมูลนิธิ หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ร่วมทำห้องน้ำห้าพันบาทแล้วก็อีกหนึ่งพันเนี่ยแกให้ซื้ออาหารเวลาทำทำห้องน้ำอ่ะซื้ออาหารมากินกันมาทำกินกัน
ครับ ครับ
ก็เป็นทั้งหมดหมื่นหกเดี๋ยวเราก็ค่อยไปมอบให้กับไอ้ มูลนิธิ วานรนิวาสแต่เป็นหน่วยของกุลคำ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ ช่วยเขาเรียกว่าอะไรทุกกรณีเลยน่าจะเป็น เอ่อเจ็บป่วยเจ็บศพบาดเจ็บนะคะหรือว่าเรื่องต่างๆที่แบบ ความเดือดร้อนที่ทุกคนที่ชาวบ้านเขาขอมา มูลนิธินี้ก็คือทำหมดเหมือนกันทำหมดเหมือนกันก็คือได้บุญด้วยนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวแจ้งแจ้งชื่อให้กับทางมูลนิธินะ แกก็เป็น เอฟ ซี มานานแล้วบอกแบบนี้แก
ครับเดี๋ยวเขาจะมีใบโมทนาบัตรมาให้
อยากทำบุญ เดี๋ยวเขาจะมีใบอนุอนุโมทนาบัตรมาให้นะคะคุณคุณต้อมนะคะเดี๋ยวป้าให้แอดมินส่งให้ดูนะคะแอดมินส่งให้ดู
ครับ
ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ก็คือเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
ครับ
คือโอนเพิ่มก็คือทำบุญเพิ่มนะคะทำบุญเพิ่มแต่ตอนแรกคิดว่าห้าพันที่บอกไว้คือห้าพันนี่แกเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่น ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการ ร่วมสร้างห้องน้ำทำห้องน้ำกับเราก็คือที่ปลดทุกข์อะแหละที่ปลดทุกข์
ครับ
ไอให้กับคนที่แบบเออเขาป่วยเรียกว่าปวดหนักปวดเบาอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการแบบทำบุญไปแล้วก็ทำบุญกับมูลนิธินะให้กำลังใจเอ่อมูลนิธิทำงาน
ครับ
จิตอาสาจิตอาสาก็ขอให้บุญกุศลนะคะหนุนนำให้คุณต้อมนะคุณต้อมมีความสุขนะคะมีเรื่องอะไรไม่สบายใจอะไรที่แบบเอ่อมีความกังวลอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะขอให้พบแต่ความสุขสบายใจแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยววันไปมอบเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงวันนี้ก็คือให้แจ้งให้ทราบว่าเอ่อมูลนิธิที่เราจะทำก็คือมูลนิธิวานรนิวาสนะคะก็โอเคทุกคน
ครับ
ทำบุญก็อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจดีกว่าเราทำไม่ดีทำดีดีกว่าทำไม่ดีอยู่แล้วทุกคน
ครับ ครับ
อ่าโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามอีกนิดนึงขอบคุณวันที่ยี่สิบสามนี้ลุงป้าอยู่ไหม
ฮะ ยี่สิบสาม
ครับ มีข่าวมีคนบอกว่าเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี จากต่างประเทศแวะเข้ามาเที่ยวหา
น่าจะไม่ได้ไปไหนนะ
อ๋อนะ
ตอนนี้น่าจะไม่
น่าจะไม่ได้ไปไหน
น่าจะไม่ไปไหน
ครับ
สิบเก้าวันนี้วันนี้สิบเก้าวิวันนี้สิบเก้าวันวันเกิดแม่นก
ครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ คาดว่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องแจ้งก่อนนะเดี๋ยวมีคนอาจจะเอาแขวนแล้วเข้าใจผิด
ครับ
คือนกก็มีหลายนก
ครับ
ตอนนี้สิบเก้าในวันเกิดแม่นกนกน้อยพิษณุ
น้องน้อยมีชโย
พิพิษณุโลก
พิษณุโลก
ใช่ไหม
ครับ
ได้ไม่ผิดทุกคนเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ก็บอกบุญไปแล้ววันนี้เดี๋ยวในคลิปนี้นะใช่ไหมชัวร์ไหมเนี่ยยังไม่โทรไปถาม
เดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทรไปได้ เดี๋ยวโทรไป
แต่คิดว่าน่าจะไม่ผิด
ครับ
ทุกคนก็อันนี้กันไหนก็ไหนๆแล้ว
ถ้าผิดผมผิดแต่เช้าแล้วครับ ผมไลฟ์สดบอกไปแล้ว
ฮะพี่ไหนแล้วเหรอ
ไลฟ์สดอวยพรวันเกิดมีคนอวยพรวันเกิดมาด้วยหลายคนนะครับ
โอเคทุกคนก็แม่นกคะแม่นกน้อยพิษณุโลกนะคะก็
ครับ
Happy Birthday นะคะขอให้แม่นกมีความสุขมากๆจะทำกิจการงานใดนะคะจะติดต่อธุรกิจงานกับใครก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความสุขมากๆทำกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงตามปรารถนานะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลุงป้าและก็ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกนะได้เป็นได้ได้ได้ว่าแม่แม่นกไปทำช่องก็ทำบุญทั้งนั้นเลยอ่ะที่จะให้กับให้
ครับ ครับ
ขอให้แม่นกมีความสุขมากในวันเกิดนะคะทุกคนเขารอบอายุเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
เดาๆเอานะเดาๆเอาเฉยเมื่อเช้าเดาๆไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ อย่าเพิ่งเดาอย่าเพิ่งเดาอย่าเพิ่งเดา
เดี๋ยวซื้อหวย
เดี๋ยวเดี๋ยว Happy Birthday นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ Happy Birthday แม่นกน้อยพิษณุโลกค่ะทุกคน